อันนี้อยู่ที่ไหนคะ สวัสดีค่ะ
นี่เราอยู่ที่ดอนไหหลาดกันค่ะ
ค่ะ
ดอนไหหลาดตอนนี้เราได้ยินเสียงคลื่นกันไหมคะเสียงคลื่น
ค่ะ
เสียงคลื่นแล้วก็ท้องฟ้าสีฟ้าทะเลสีครีมนะคะแต่ว่าวันนี้อากาศจะขมุกขมัวแต่ว่าเย็นสบายไม่มีแดดเลยค่ะ ดูแบบสดชื่นแล้วก็คนน้อยด้วยที่สำคัญ
ค่ะ
คนน้อยด้วยแล้วเราก็ซื้ออาหารมาพร้อมจะทานอาหารเช้ากันแล้วนะคะ ก็ทานอาหารเช้ากันเลยค่ะ
ค่ะ เฮ้สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เดินทางมาถึง ดอนหอยหลอดนะคะ ซึ่งเป็นทะเลที่ใกล้บ้านของดิฉันมากที่สุด แต่ทะเลมันไม่เป็นสีครามนะคะ แต่ท้องฟ้าก็พอดูเป็นสีครามไปได้ ที่นี่เขาเรียกทะเลสีครีม เวลานั่งสมาธิกับหลวงพี่ภาคอ่ะท่านเอาทะเลมาให้ดู จนเรารู้สึกว่าเราอยากจะไปเที่ยวทะเลเราก็เลยมา ทะเลที่ ใกล้ที่สุดของเราก็คือทะเลดอนหอยหลอดสมุทรสงครามค่ะ เวลาเราไม่มีกำลังใจลองฟังเสียงน้ำทะเลนะคะ น้ำทะเลเนี่ยจะให้กำลังใจเรา มันจะร้องว่าสู้สู้ วิวนกกาน้ำ ที่มีกี่ตัว
มุมนู้นไหมพี่นก
ฮะ
มุมนู้นเลยอ่ะฝั่งนู้นเลย
มาสิ
ภาพถึงหลวงปู่วัดปากน้ำ